อ่าดูจากลุคแล้วน่าจะเป็นคนตลกหรือเปล่า comedy ไหมคะ
ไม่ได้ต้องการจะเสียดสีใครนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์หลักค่ะที่นักแสดงสาวอ๋อม สกาวใจ โพสต์เชิงตั้งคำถามประเด็นสังคมอยู่เรื่อยๆ บน อินสตาแกรม ส่วนตัวของเธอ ก็หวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมให้น่าอยู่ขึ้นค่ะ มาดูควันหลงลอยกระทงกันหน่อยอย่างตอนนั้นเนี่ยอ๋อม สกาวใจเธอก็ไปโพสต์นะคะ status หวังว่าจะเตือนสติคนไทยเนี่ยค่ะบอกว่าโปรดพิจารณารักน้ำรักปลารักพระแม่คงคารักธรรมชาติด้วยค่ะ เป็นเจตนาอยากจะให้ทุกคนเห็นความสำคัญต่อระบบนิเวศนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวมองว่าเราควรจะปรับไปตามยุคสมัย หรือว่าสถานการณ์ของโลก ด้วยการใช้กระทงที่ทำจากวัสดุเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ การได้ใช้สื่อโซเชียลส่วนตัวโพสต์เรื่องราวต่างๆ เกือบทุกเรื่องนะคะ ที่อยากจะขับเคลื่อนก็มักจะได้รับการใส่ใจมากขึ้นค่ะทำให้แฟนคลับหลายคนก็ส่ง direct ข้อความมาเลย ขอความช่วยเหลือก็มี จึงสะท้อนให้เห็นนะคะว่าบางปัญหาเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะเข้าไปไม่ถึงค่ะ ก็ยังมีกระบอกเสียงจากตนเองคอยส่งต่อ แต่ว่าการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแสดงความคิดเห็นในมุมมองต่างๆเนี่ยมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะ สาวอ๋อม สกาวใจก็เตรียมใจกับเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ ถามว่ากระทบถึงงานในวงการหรือไม่ เจ้าตัวบอกไม่เลย เพราะเชื่อว่าหากเราทำสิ่งที่ถูกต้องและมีเหตุผลก็ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ
หลังจากที่ ได้รับการแก้ไขที่อ๋อมลงไปปุ๊บเนี่ยแล้วเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยค่ะก็คือ น้องๆลุงป้านาอาทุกคนก็จะแบบ inbox เข้ามาว่าแบบว่าตรงนี้ช่วยหน่อยตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงไหนที่เราแบบ มีเวลาแล้วพอจะไปได้เราก็จะไป
ปัญหาไหนแบบว่าเจอเยอะคะพี่อย่างฟุตบาทหรืออะไรที่แบบเจอเยอะแบบคนส่งเข้ามาให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบหลากหลายอะค่ะก็แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแบบพวกสายระยงระยางนี่แหละแล้วก็จะมีเป็นแบบ ถนน ที่มันเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างงี้หรือว่า น้ำก็มีค่ะมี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 ทุกอย่างที่เป็นเป็นปัญหาสาธารณะเนี่ยเออ
เอออย่าง
เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ อ๋อม สกาวใจบวงสรวงละครไปอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ภาพที่เจ้าตัวเห็นแล้วก็ประทับใจคือแฟนคลับเนี่ยมาให้กำลังใจเตตะวันกันถึงที่เลย โดยอ๋อมเขามองว่าการที่แฟนๆเนี่ยให้ความสำคัญต่อตัวศิลปินทุกชิ้นงานแบบนี้ถือเป็นเรื่องดีค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ทำให้ตัวนักแสดงเนี่ยมี passion ต่องานนั้นมากขึ้นค่ะ
แต่มันเหมือนเป็นแบบ ครอบครัวดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเป็นแบบมีคนมาเยอะๆก็ก็อบอุ่นอ่ะเออ
อ๋อ มันก็เป็นเหมือนกำลังใจไหมคะหรือว่ามาแล้วแบบมันดียังไงสำหรับดาราที่แบบมีแฟนคลับมาเยอะขนาดนี้อะ
ใช่ เราอะไม่มีแฟนคลับหรอกแต่ว่า <laughs> เรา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 
มี พี่อ๋อม
เราไม่ได้มีแฟนคลับแบบว่าน้องๆเขาอย่างนั้นนะคะคือว่าแบบอย่างน้องเตอย่างน้องมะปรางอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องเตอย่างเงี้ยคือแฟนคลับเขาเยอะมากใช่ไหมเวลามากองเออเขาก็จะมีแบบของนู่นของนี่มาให้น้องเตอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้ให้น้องคนเดียวคือแฟนคลับเขาก็จะเผื่อแผ่แบบว่าให้ทั้งกองอย่างเงี้ยค่ะเออซึ่งแบบก็น่ารักดีอะอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
ตั้งแต่ต้นปี หกห้า ค่ะ ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าอ๋อมสกาวใจบอกว่าตอนนี้มีละครยาวๆเลยค่ะ ห้า เรื่องถึงปี หกหก แล้ว เรียกได้ว่าไม่ทิ้งงานแสดงเด็ดขาดนะคะ เพราะว่างานตรงนี้ทำแล้วเป็นตัวเองที่สุด และยังสามารถพัฒนาฝีมือต่อไปได้อีกเรื่อยๆ ตามบทบาทที่ได้รับค่ะ